สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ วันนี้อยู่กับลูกแก้วกรกมลและแหวนแหวนภูวริสาค่ะ ชมกันสดๆผ่านหน้าจอช่อง 3 กด 33 ชมผ่านมือถือกด 3 plus ได้เลยค่ะ
เริ่มต้นรายการของเราวันนี้นะคะกับอีกหนึ่งความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางกรมสรรพากรค่ะก็ได้มีมาตรการภาษีนะคะช่วยค่าซ่อมบ้านและค่าซ่อมรถให้กับผู้ประสบอุทกภัยด้วยค่ะ กระทรวงการคลังโดยกรมสรรพากรได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ประสบอุทกภัยซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะสถานการณ์อุทกภัยเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ประชาชนก็ยังมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องซ่อมแซมทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายจึงได้ออก2มาตรการภาษีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยอย่างแรกเลยนะคะก็คือมาตรการภาษีช่วยค่าซ่อมบ้านให้ผู้มีเงินได้ซึ่งผู้มีเงินได้ในที่นี้นะคะไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลโดยจะหักลดหย่อนค่าซ่อมแซมบ้านที่จ่ายไประหว่างวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ตามจำนวนที่จ่ายจริงนะคะแต่รวมกันแล้วทั้งหมดไม่เกิน 100,000 บาททั้งนี้นะคะบ้านที่ได้รับความเสียหายต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทางราชการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินค่ะ
และมาตรการที่2นะคะก็คือมาตรการภาษีช่วยค่าซ่อมรถให้ผู้มีเงินได้ค่ะไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลเช่นกันนะคะโดยจะหักลดหย่อนค่าซ่อมแซมรถค่ะที่จ่ายไประหว่างวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่รวมกันทั้งหมดแล้วไม่เกิน 30,000 บาททั้งนี้รถที่ได้รับความเสียหายจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทางราชการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะสำหรับผู้ประสบภัยอาจจะต้องเก็บใบเสร็จรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะทั้งการซ่อมรถซ่อมบ้านเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะหากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ศูนย์สารนิเทศสรรพากรเบอร์โทรศัพท์ 1161 ค่ะ
พูดถึงการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะดีขึ้นแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าการเยียวยาแล้วก็การฟื้นฟูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากำลังทรัพย์แล้วก็กำลังคนเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะและแน่นอนว่าหนึ่งในนางเอกช่อง3ที่คอยช่วยเหลือแบบในทุกเรื่องตั้งแต่โควิดมันจะแบบคือทุกเรื่องเลยนะคะนั่นก็คือน้องเบลล่ารานีนั่นเองค่ะ
ใจบุญมาก
พี่บุ๋มปนัดดานะคะได้เปิดเผยว่าน้องเบลล่าได้บริจาคเงินจำนวน1 ล้านบาทค่ะผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีเพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคใต้นะคะโดยน้องแจ้งว่าอยากให้พี่บุ๋มส่งต่อเงินจำนวน 500,000 บาทมอบให้กับโรงพยาบาลหนองจิกจังหวัดปัตตานีซึ่งพี่บุ๋มเองนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายที่โรงพยาบาลด้วยตนเองและพบว่ามีความเสียหายเยอะมากๆจึงได้ส่งมอบเงินจำนวน 500,000 บาทค่ะให้กับทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วในส่วนที่เหลือนะคะพี่บุ๋มเองก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เดือดร้อนตามข้อมูลที่มูลนิธิองค์กรทำดีได้รับต่อมาค่ะ
ค่ะ
พี่บุ๋มก็ได้เขียนชื่นชมน้องเบลล่านะคะเยอะมากเลยว่าน้องทั้งสวยน่ารักมีเมตตาคิดถึงผู้อื่นเสมอและนี่ไม่ใช่การช่วยเหลือครั้งแรกด้วยนะคะน้องคือช่วยมาตลอดจริงๆเวลาใครประสบปัญหาเดือดร้อนขาดแคลนอะไรน้องเบลล่านี่ก็คือแบบคนแรกๆเลยที่จะแบบคอยช่วยบริจาคคอยช่วยเหลือตลอดค่ะ
งามทั้งกายและใจจริงๆเธอผู้นี้นะคะ
ใช่แล้ว
มาต่อกันที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคึกคักมากๆเลยคุณกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเพราะว่ามีการจัดกิจกรรมนะคะนั่นก็คืองานหมูเด้งเฟสติวัล
อา
2024 ค่ะ หมูเด้ง Festival 2024 นะคะเป็นกิจกรรมที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตั้งใจจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 ธันวาคมนี้นะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีและการท่องเที่ยวไทยไปพร้อมๆกันนะคะกับการขับเคลื่อนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวค่ะมีการนำเอาผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตให้นำ character ของน้องหมูเด้งไปออกแบบมาจัดจำหน่ายในงานแล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆอย่างอื่นอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยนายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเปิดเผยว่าจากความ fever ของน้องหมูเด้งทำให้ตอนนี้กระแสการท่องเที่ยวสวนสัตว์ในประเทศไทยเนี่ยกลับมาบูมอีกครั้งเลยค่ะและทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มีนโยบายให้ผู้ดูแลสัตว์ทุกๆชนิดเปิดช่องทางทางโซเชียลนะคะเพื่อนำเสนอความน่ารักให้กับน้องสัตว์แต่ละชนิดเผื่อมีโอกาสโด่งดังเหมือนหมูเด้ง
อา
ได้เป็นดาราเพื่อต่อยอดการท่องเที่ยวต่อไปค่ะซึ่งคาดว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากเลยทีเดียวจากปกติทุกวันนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ
อืม
6,000 คนต่อวันนะคะโดยจะเน้นย้ำเรื่องการอำนวยความสะดวกและการดูแลรักษาความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นด้วยละค่ะ
ตั้งแต่เราจัดกิจกรรม หมูเด้ง festival 2024 นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ นักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในการซื้อของที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับลิขสิทธิ์จาก ได้รับสิทธิ์จากทางองค์การสวนสัตว์นะครับก็ถือว่ามีคนเข้ามามากนะครับอย่าง ต่อวันเนี่ยก็ประมาณ 6,000-7,000 คนได้ตรงนี้นะครับที่เข้ามานะครับเราคาดว่าในช่วงจากนี้ไปเนี่ยจะมีคนเข้ามาเที่ยวเรื่อยๆต่อไปครับเราพยายามจะ เขาเรียกอะไรยกระดับของสัตว์ที่เรามีอยู่ภายในสวนสัตว์นะครับเพื่อที่จะให้เขากลับมาเป็นดาราให้ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นการโปรโมทใช้สัตว์ บางชนิดหรือรูปสัตว์ที่เราเกิดใหม่เนี่ยมาช่วยโปรโมทให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับบน character ของตัวสัตว์นั้นๆ ตัวพี่ keeper เองที่ตอนนี้เราก็เริ่มพยายามผลักดันให้ keeper ต่างๆในสวนสัตว์เนี่ยมีช่องทางนำเสนอ นะครับในมุมของความน่ารักของสัตว์ใน character อื่นๆของสัตว์เนี่ยออกไปสู่สังคม ออนไลน์ แต่เรานำเสนอ พฤติกรรมของสัตว์เนี่ยบนพื้นฐานของการดูแลด้านสวัสดิภาพสัตว์ไปด้วย
อืม
น่ารักมากน้องหมูเด้งยังไม่ได้ไปกันเลยนะต้องนัดไปดูกันซะหน่อย
ใช่ จนตัวเขาจะใหญ่เท่าแม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้
ใช่ตอนนี้เริ่มโตแล้วนะคะถ้าใครอยากดูแบบลูกฮิปโปน่ารักน่ารักก็ต้องรีบไปตอนนี้นะคะเอาละค่ะยังอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะคะจากลูกฮิปโป
ต้องรีบ อืม อืม
มาลูกช้างกันบ้างนะคะกับลูกช้างเกิดใหม่ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ ปางช้างสวนนงนุชพัทยาได้ต้อนรับลูกช้างเชือกใหม่นะคะที่ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่1 ธันวาคมที่ผ่านมาและตามธรรมเนียมค่ะก็ต้องจัดให้มีพิธีรับขวัญลูกช้างเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะโดยได้นิมนต์ค่ะพระครูเกษมกิติโสพลเจ้าคณะตำบลภูตาหลวงวัดสามัคคีบรรพตมาเป็นผู้นำประกอบพิธีโดยลูกช้างเชือกนี้นะคะถูกตั้งชื่อว่าพลายสุรพันธ์เป็นช้างเพศผู้มีสุขภาพดีถือเป็นช้างที่มีลักษณะดีมากเหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์ด้วยนะคะเพราะว่ามีลักษณะหลังสูงตรงกลางเล็กน้อยลาดไปทางหางอย่างสม่ำเสมอลักษณะของหลังเช่นนี้นะคะเขาเรียกกันว่าแปก้านกล้วย
อืม อืม อ่า
ซึ่งถือกันว่าเป็นลักษณะของช้างที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
โดยพลายสุรพันธ์นะคะเป็นช้างเชือกที่7ในปีนี้ของปางช้างสวนนงนุชเป็นลูกของแม่ช้างพังแสงดาวกับพลายหนิงหน่องซึ่งพลายหนิงหน่องนั้นนะคะแพรวพราวมากเลยทีเดียว
อืม
อายุ 27 ปีและมีลูกมาแล้วถึง 27 เชือกเลยทีเดียวค่ะ
ปีละเชือกไปเลยอย่างนี้
ปีละเชือกไปเลยจัดเต็ม
ไม่ธรรมดากับคุณพลายหนิงหน่องนะคะ ไปเซฮายทักทายกันได้กับตัวใหม่ล่าสุดนะของสวนนงนุชพัทยากับพลายสุรพันธ์ค่ะ ปิดท้ายช่วงนี้นะคะสืบเนื่องจากการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากประเทศจีนมาประดิษฐานชั่วคราวนะคะณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้เข้าไปสักการะบูชากันนะคะทำให้ทางวัดสะเกษได้มีโอกาสต้อนรับคณะสงฆ์และคณะผู้แทนจากประเทศจีนด้วยค่ะ พระพรหมสิทธิกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดสะเกษราชวรมหาวิหารพร้อมด้วยนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ให้การต้อนรับคณะสงฆ์และคณะผู้แทนจากสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสที่มาเยี่ยมเยือนวัดสะเกษราชวรมหาวิหารสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุบนพระพรหมบรรพตภูเขาทองนะคะโดยมีการส่งมอบสัญลักษณ์การประชุมโต๊ะกลมพุทธศาสนิกสัมพันธ์ในเขตพื้นที่ภาคพื้นทะเลจีนใต้ค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมทั้งฝ่ายคณะเถรวาทและมหายานพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะคะโดยประเทศไทยจะเป็นบทหมายของการประชุมนี้ในปี 2568 อีกด้วยค่ะ ถือเป็นการสานต่อการเชื่อมสัมพันธ์ทางพุทธศาสนา ที่เป็นการตอกย้ำการฉลองครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน และเป็นการผลักดันการสร้างประชาคมระหว่างไทยจีน และยังเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อให้ปีครบรอบความสัมพันธ์ที่จะมาถึงนี้ เป็นปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีนต่อไปด้วยค่ะ
ช่วงหน้านะคะมาแสดงความยินดีค่ะกับน้องไมกี้นะคะที่เตรียมเข้ารับปริญญาค่ะที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะและที่เก่งมากๆคือเรียน3 ปีเกียรตินิยมอันดับ1 ค่ะ
ปังมาก
ปังมากเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที V Precision.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการข่าวสามสีนะคะมาพูดเรื่องของละครกันบ้างเหลืออีกแค่3
ค่ะ
ตอนแล้วนะคะที่ละครสุดฮอตแห่งปี <laughs> อย่างหวานรักต้องห้ามก็คือจะอวสานแล้วและต้องบอกเลยว่าคือยิ่งใกล้จบนี้ยิ่งพีคขนาดที่ว่านักแสดงเล่นเองยังตกใจเลยว่าเอาอย่างนี้เลยเหรอ ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่ 19 แล้วนะคะสำหรับละครสุดแซ่บแห่งปีอย่างหวานรักต้องห้ามซึ่งหลังจากออกอากาศไปนะคะก็ถูกพูดถึงเยอะมากแถม dialogue ของเรื่องนี้นะคะยังเป็นมีมให้หลายๆคนเนี่ยเอาไปเล่นใน TikTok เยอะมากจนกลายเป็นไวรัลไปเลยซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะทีมนักแสดงจากละครเรื่องนี้เขาก็เดินทางมาฝากทุกคนนะคะติดตาม3ตอนสุดท้ายที่เหลือของหวานรักต้องห้ามกันเยอะๆแต่อยากให้ตั้งรับกันไว้ให้ดีๆนะคะเพราะว่านอกจากความหวานที่จะมาแบบฉ่ำแล้วความดราม่าก็คือยังมีอยู่และสิ่งที่ไม่อยากให้พลาดก็คือบทสรุปของเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าขนาดนักแสดงเป็นคนแสดงเองคือแบบอ่านบทแล้วยังอึ้งอะว่าจะจบแบบนี้จริงๆหรอเชื่อว่าคนดูก็จะทึ่งเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
จริง
EP 19 คือวันนี้เห็นว่าหวานๆอยู่ แต่ขึ้นชื่อว่าหวานรักต้องห้าม ความต้องห้ามมันจะอยู่ใน EP ไหนกันแน่ เดี๋ยวต้องรอดูความพลิกผันนะครับผมเฮ้ยไม่อยากใบ้เลยว่ามีความพลิกผันอยู่ในละครอ่ะ
โอ้ย
ตอนจบอ่ะเป็นตอนที่เอาจริงๆนักแสดงทุกคนเซอร์ไพรส์กันมากๆ เพราะว่าตอนแรกที่ถ่ายทำอ่ะบทมันยังไม่ถึงตอนจบ แล้วตอนที่บทอ่ะเขียนจนถึงตอนจบแล้วแล้วนักแสดงได้อ่านพร้อมกันทุกคนทุกคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอือหือ แบบอือหือไม่คิด โอ้โหอย่างเงี้ยคือทุกคนเซอร์ไพรส์กันมาก เซอร์ไพรส์ยันผู้จัดละครเลยนะครับ
ส่องค่ะส่องช่วยปั่นเทรนด้วยอยู่ในแฮชแท็กอะไรอย่างงี้ใช่ก็แฟนคลับก็แบบรู้สึกว่าเออดีใจที่หนูได้มาเล่นละครครั้งแรกแล้วก็ได้เล่นแบบว่าบทแบบ บทที่แตกต่างจากที่เคยเล่นมาด้วยค่ะ
มีอยู่ฮะแต่ว่าจะมีคนทัก ข้างนอกบ้างครับ แต่ตอนผมเซ็ตผมจะไม่มีคนทัก แต่ถ้าเกิดผมไม่เซ็ตปล่อยไปแบบเซ็ตทักทันทีเฮ้ยชาลีครับผม
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่แชร์ ขอบคุณที่ support พวกเราทั้งหมดในละครหวานรักต้องห้ามนะคะ
จะได้รู้ว่าหวานรักมันต้องห้ามแค่ไหนครับ
แต่ว่าคนดูต้องกรี๊ดแน่เลยอะแบบกรี๊ดอะ
หวานรักต้องห้ามนะคะ ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด 3 plus ค่ะ
เขาบอกว่าจะอื้อหือ
อยากรู้เลยว่าจะจบยังไง
อาหา จริงเหรออย่างนี้
จริงเหรอเราติดตาม
รอดูซิว่าจะเป็นยังไง แล้วจะมีมีมออกมาอีกมากมายแค่ไหนนะคะ
ใช่แล้ว 3 ตอนสุดท้าย น่าจะท่วม TikTok กันเลยทีเดียว
รอชมกันเลยห้ามพลาดเด็ดขาดมาต่อกันที่พระเอกหนุ่มน้องไมกี้กันต่อเลยค่ะมาชื่นชมเรื่องละครผ่านไปมาที่เรื่องของการเรียนกันบ้างอย่างที่คุณแหวนได้เกริ่นไปนะคะว่าน้องงานหนักมากคืองานมาแบบรัวๆเลยแต่ก็ยังแบ่งเวลาการเรียนอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ
อืม จริง
จบแบบ3ปี
ก็เก่งแล้วนะ
และคว้าเกียรตินิยมอันดับ1ด้วยค่ะ
สุด
เรียกว่าเป็นหนุ่มที่มากความสามารถจริงๆนะคะสำหรับไมกี้ปณิธานค่ะเพราะนอกจากจะ ฝากผลงานกับช่อง3เอาไว้2เรื่องปังๆแล้วเนี่ยแล้วก็ออกงานอีเวนต์ไม่ว่างเลยแต่เจ้าตัวก็ไม่ทิ้งการเรียนค่ะแล้วก็ขยันสุดๆด้วยล่าสุดน้องไมกี้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิชาสื่อสารการตลาดดิจิทัลและ branding วิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะที่สำคัญคือคว้าเกียรตินิยมอันดับ1มาด้วยซึ่งเมื่อวานนี้ในงานซ้อมรับปริญญานะคะแฟนๆของไมกี้ก็ไปร่วมแสดงความยินดีเยอะมากเจ้าตัวเขาก็ปลื้มสุดๆเลยค่ะพร้อมกับขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนบางคนมาจากต่างจังหวัดเลยนะคะพร้อมอ้อนว่าคิดถึงแฟนๆมากๆก็เลยนั่งเมาส์กันเป็นชั่วโมงเลยไปฟังเสียงไมกี้หน่อยค่ะ
ว้าว
ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ภูมิใจมากๆด้วยครับคือแบบพูดได้เต็มปากว่าจบได้ด้วยตัวเองคือดีใจมากๆขอบคุณทางม.รังสิตแล้วก็ขอบคุณทางทุนของม.รังสิตด้วยครับผมทุน Creator ที่สานฝันให้กับผมในวันนี้ครับใช่ครับผมเรียน3ปีครับเพื่อนๆทุกคน friendly มากๆอาจารย์ทุกคนคือเข้าใจมากๆเลยแล้วก็แบบเป็นกันเองมากๆผมได้ความรู้อะไรจากม.รังสิตนี้เยอะมากๆจริงๆคือไม่ผิดหวังเลยครับผมที่เลือกเรียนที่ม.รังสิตนี้ครับช่วงที่ผมเข้ามาเรียนช่วงปีหนึ่งครับผมเป็นช่วงโควิดพอดีก็เลยจะต้องเป็นแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนออนไลน์ตอนแรกอะมีกังวลบ้างว่าแบบเอ้ยผมจะหากลุ่มเรียนได้หรือเปล่าจะหาเพื่อนได้หรือเปล่าเพราะแทบไม่ได้ไปมอเลยครับผมแต่ว่าจริงไม่ใช่เลยครับเพื่อนเพื่อนมอรังสิตคือใจดีกันมากๆถ้าให้พูดเอาจริงๆนะปีนี้ผมได้รางวัลมาเยอะมากๆแล้วนะเพราะว่าปีนี้ทั้งละครออน2เรื่องเลยแล้วก็เรียนจบอีกมันเป็นรางวัลชีวิตของผมอยู่แล้วด้วยครับผมแทบไม่ต้องตอบแทนอะไรเลยอยากตอบแทนคุณพ่อคุณแม่มากกว่าครับพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนมาแบบร่วมแสดงความยินดีด้วยมาวันจริงนี้ก็เยอะมากๆแล้วก็ ไหนจะแบบทางโซเชียลอีกคือขอบคุณพี่ๆมากๆเลยผมเป็นกำลังใจให้กับผมเยอะมากๆเลยจริงๆคือครอบครัวช่องสามแบบอบอุ่นมากๆเลยอะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้ยอภิชาติบุตรที่แท้ทรู
อุ๊ยกำลังจะพูดเลยคุณ
ลูกเราจะเป็นอย่างนี้ไหมเพื่อนลุ้นนะโห
สุดยอดเลยอ่ะเป็นนักเรียนทุนด้วย
เป็นแบบ ใช่นักเรียนทุน
แล้วก็คืองานการแบบแน่นขนาดนี้ยังแบ่งเวลาได้ดีขนาดนี้เลยนะคะยังไงก็รายการข่าวสามสีก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งเป็นปีทองเป็นปีที่ดีมากๆของน้องไมกี้จริงๆยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ
จริง โอ้ จริง ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ด้วยเนาะเอาละค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่น่ายินดีเช่นกันนะคะกับงานมงคลสมรสของพี่วุ้นเส้นแล้วก็นิกธนภูมินะคะซึ่งแน่นอนว่าดิฉันก็ไปร่วมงานด้วยทั้งที่ฝรั่งเศสแล้วก็ที่ไทยด้วยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศในงานชื่นมื่นสุดๆเลยนะคะสำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสของพี่วุ้นเส้นนะคะวิริฒิพาและนิกธนภูมินะคะที่มาพร้อมกับทีมงานอาร์ตหรูหราอาร์ตนูโวคือแค่เดินเข้าไปในงานแล้วบรรยากาศก็แบบอบอวลไปด้วยกุหลาบหลากหลายชนิดพร้อมด้วยดอกไฮเดรนเยียฮอลแลนด์นะคะสุดตระการตาเลยและกิมมิกนะคะของชำร่วยนั่นก็คือเทียนหอมกลิ่นพิเศษที่ปรุงใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะซึ่งบ่าวสาวนะคะก็เป็นคนคัดสรรด้วยตัวเองเป็นอย่างดีส่วนสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะนั่นก็คือชุดที่เจ้าสาวใส่ในงานนี้คือสวยทุกชุดไม่ว่าจะเป็นชุดแถลงข่าวเนี่ยที่มาพร้อมกับเครื่องประดับนะคะมูลค่ารวมกว่า38ล้านบาทส่วนชุดเปิดตัวเจ้าสาวค่ะเป็นการตัดเย็บพิเศษนะคะมีน้ำหนักมากถึง10กิโลกรัมด้วย
สุด
สุดจริงงานนี้นะคะก็มีเพื่อนพ้องในวงการไปร่วมแสดงความยินดีกันเยอะมากนอกจากดิฉันแล้วนะคะก็มีพิธีกรข่าวสามสีไม่ว่าจะเป็นน้องแบมแจ็คกี้ก็ไปนะคะแล้วก็ยังมีแม่ชมเจนนี่แพทริเซียคิมเบอร์รี่ได้อีกมากมายเลยเรียกว่าไปร่วมงานเป็นสักขีพยานกันเกือบจะทั้งวงการกันเลยทีเดียวนะคะยังไงรายการข่าวสามสีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวุ้นเส้นแล้วก็นิกมากๆเลยนะคะขอให้ทั้งคู่ก็ครองรักกันยืนยาวแล้วก็มีเบบีไวๆนะจ๊ะ
ค่ะ อุ้ยแฮชแท็กเจ้าสาวสวยมากจ
มากเหมือนเจ้าหญิงเลยสวยจริงออร่าคือพุ่งกระฉูดมากค่ะ
ริง ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าในช่วงของไทยนิยมชมอร่อยจะพาไปบุกร้านเด็ดค่ะย่านลาดพร้าววังหินกับร้านขาหมูที่สายกินต้องร้องว้าวเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นร้านขาหมูคุโรบุตะที่ขึ้นชื่อเรื่องขาหมูตุ๋นสูตรพิเศษปัจจุบันนี้เปิดขายถึง6สาขาแล้วเอาพูดยาวมากยิ่งพูดยิ่งหิวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะคุณผู้ชม
โอ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไทยนิยมชมอร่อยผมวิบูลย์ลีรัตนจรครับข้างๆผมผู้จัดการฝ่ายผลิตผมนะครับคุณนัทครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อาร์มครับผม
นัทเป็นเด็กแถวนี้
ใช่ครับ
เราอยู่ที่ลาดพร้าววังหิน
วังหิน 54
54 คุณอยู่
ผมอยู่ช่วย4ซอย6ครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ แถวนี้ไม่เชื่อมันหมดเนาะแถวนี้
ใช่ใช่ใช่
คุณบอกว่าแถวนี้ร้านอาหารอร่อยเพียบ
เยอะมากพี่มันจะมีทั้งอาหารกลางวันอาหารจนแบบโต้รุ่งอะไรอย่างงี้ก็มี
ครับคุณบอกมีร้านข้าวขาหมูคือเป็นที่สุดอะ
ที่ เรียกว่าที่เด็ดเลยดีกว่าพี่
ทีเด็ดครับผม
ที่เด็ดเลยครับย่านวังหินเนี่ยแหละครับ
ครับแล้วผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทีมงานไปเอาข้อมูลนี้มาให้อ่านน่าทึ่งมากเริ่มตั้งแต่สมัยคุณพ่อ คือทำก๋วยจั๊บอร่อยมากๆวันละ500-600
ให้ก๋วยจั๊บ
จานอยู่ที่ตรังอ่ะ
ก๋วยจั๊บอร่อยชามใหญ่มาก
ครับผมแล้วก็พอบอกว่าร้านที่เคยออกครัวคุณต๋อยเนี่ยมาถึงแล้ว
ใช่ครับ
ครัวคุณต๋อยนะครับผมเมื่อหลายปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องแน่ใจว่าวันนี้เราจะได้ทานอาหารอร่อยแน่นอน
แน่นอนพี่
เหมือนเรามาตามรอยครัวคุณต๋อยนะแต่จริงๆมาตามรอยคุณน่ะเพราะคุณมั่นใจว่าร้านนี้อร่อยมาก
ใช่เดี๋ยว สุดยอด
ครับผมมาดู
เดี๋ยว ไปดูกัน
ขาหมูที่อร่อยมากๆขาหมูคุโรบุตะ5รางวัลอร่อยครับผม
ครับ
เจ้าของร้านขาหมูคุโรบุตะ5รางวัลอร่อยครับคุณคงอัครินทร์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเนี่ยอยู่ท่ามกลางโต๊ะที่แบบเต็มไปด้วยหมูในหลากหลายลีลาของอาหารครับคุณเตอครับมาดูก่อนว่าหน้าโต๊ะเราคุณคงเตรียมอะไรให้เราบ้างอันนี้ก่อนเลยอันนี้คือที่สุดต้นตำนานของร้านนี้เกิดมาจากคำว่าก๋วยจั๊บนะครับ
หงายขึ้นมานิดนึง
สมัยนั้นก็60 ปีที่แล้วได้ครับอันนี้ signature ของร้านอีกตัวหนึ่งเลยครับ
เฮ้ยคุ
หมูกรอบครับ
ณอาร์มลองเลยครับโอ้โหเคี้ยว
ความกรอบของแบบหนังหมูนะ
เออ เขามาตั้งรอเราตั้งนาน
ใช่ครับ
คือกรอบจริงๆนะ
แล้วอ่ะโอ้โหแบบ
เนื้อความนิ่ม
อ
นะความนุ่มของเนื้อหมู
ืม ครบครับครบ
แต่ที่ทีเด็ดคืออันนี้ขาหมูครับ
ทางร้านเองนี่ก็จะตุ๋น10 ชั่วโมงเหมือนกัน
10 ชั่วโมงคุณ
นำมาตุ๋นก่อนนะ
10 ชั่วโมงนะทุกวัน
นุ่มละลายเลยครับ
ดูนุ่มละลายฝากร้านหน่อยครับ
ลูกค้า ที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ครับแวะชิมแวะทานได้นะครับร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านหรือจะสั่งผ่านช่องทาง Delivery ก็ได้เช่นกันครับ
ครับผมแค่พิมพ์คำว่าขาหมูคูโรโบตะ5รางวัลอร่อยคุณคงอัครินทร์ครับในวันนี้ใครที่ยอมชมอร่อยมาทานที่ร้านนี้พวกเราขอบอกว่าร้านขาหมูคูโรโบตะ 5 รางวัลอร่อย
ขอบพระคุณครับ อืม ขอบอกว่า ขาหมูคุรุบุตะ 5 รางวัลอร่อย
อร่อยจริงๆครับ
อร่อยครับ โอ้โ
ครับผม
ขออภัยครับที่เลทนิดหน่อยแต่ว่าทราบไหมผมไป
ห
ไม่หน่อยแล้วครับคือเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ไหนมา ทราบไหมผมไปไหนมา ผมเพิ่งออกจากคลินิก
หืม
ผมไปล้างท้องมา เพราะผมทราบวันนี้ผมจะได้มารับประทานคุโรบุตะ ในหัวใจที่อร่อยที่สุดในโลก ผมเนี่ยเป็นคนที่รักหมูดำคุโรบุตะที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมาทานที่นี่เนี่ย ผมจะไม่ยอมให้มีเนื้อที่อย่างอื่นในกระเพาะของผมต้องสูญเสียไปเลย ผมไปล้างท้องมาเลย
ไปตามรอยความอร่อยกันได้นะคะ ที่ร้านขาหมูคุโรบุตะนะคะ มี 6 สาขาด้วยกันค่ะ และสามารถติดตามรับชมนะคะ ไทยนิยมชมอร่อยแบบ full episode กันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 10 นาฬิกานะคะ ทางแฟนเพจ Facebook ไทยนิยมทีวีและ YouTube Search Group Official ค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิซีแอดวานซ์พรีเซรั่มด้วยค่ะ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ